My weakness comes and goes.
โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับADMINKAOนะครับผมวันนี้ADMINKAOจะมาทำ story ของเมือง icedungeon นะครับผม icedungeon อ่ะ โอเค ทำไมถึงถามว่าทำไมถึงทำ story เมืองนี้นะครับผมก็เห็นทรงผมของADMINKAOหรือเปล่าครับทรงผมนี้นะครับ drop ได้จาก บอสนะครับของเมืองนี้นะครับผมซึ่งเป็นทรงผมของ Goku นะครับผม Goku แบบ cool เลยครับ cool แบบเย็นที่แปลว่าเย็นนะไม่ใช่ Goku ดราก้อนบอลนะ <laughs> ก็จะมีทรงผม Goku นะครับให้เราได้ drop กันนะครับ ซึ่ง แอดเก้ามองว่าเท่นะครับผมน่าไปจับจองมากเลยนะ ก็แอดเก้าก็เลยมาสอนทำนะครับ ก็ลองมาทำกันเลยนะครับว่า story เมือง icedungeon นะครับเราไป drop บอสเนี่ยทำง่ายนะครับADMINKAOนะครับจะไม่ได้ทำ story นะครับ แต่ทำ drop ของมาแล้วนะ <laughs> โอเคเริ่มตอนแรกนะครับก็รับ quest แรกมาเลย Cool Open นะครับผมเป็น ชื่อ quest นะครับผมแล้วก็ Frost Banshee นะครับก็ตี monster นะครับ Frost Banshee Frost Undead นะครับFrozen Undead แล้วก็ Ice Symbiote นะครับ Symbiote ปะวะ <laughs> น่าจะอ่านว่า Symbiote นะไม่ใช่ Symbiote นะโอเคเราไปเลยนะครับ เราไปตีเลยนะครับ ก็จะเป็นนี่ Banshee ตัวนี้ครับ Undead แล้วก็ Symbiote โอเคครับครบนะตีตัวนี้เลยนะ กด skill ตีได้เลยนะครับผมก็ตีทั้งหมดต้องการอย่างละ5นะครับผมแล้วก็ตีไปเลยนะซึ่งช่วงนี้ตัว monster นะครับมัน เกิดไวนะครับผมเราก็ตีได้เลยนะตีแบบมันต้องแบบย้ายไป สองฉากเหมือนแต่ก่อนนะครับผมมันเกิดไวแล้วนะครับ มันปรับให้เกิดไวแล้วโอ้ยกล้าเปิด ปรับให้ตัวเองปรับเลือดนะไม่เอาดีกว่านะ อ่ะตีไปเลยครับอย่างละ5ครับ story ทำไม่ยากนะครับผม ทำไม่ยาก ตีไป โอเคครบ quest ครบแล้ว แล้วก็ มาส่ง quest กันนะครับผม ก็ทำ quest ทีสิ้นปีนะครับผม <laughs> ก็ สิ้นปีแล้วนะครับผมก็ส่งท้ายปีเก่านะครับ เดี๋ยวเราจะต้อนรับปีใหม่แล้วนะ ก็สำหรับ คนดูนะครับที่ติดตามช่องเราอยู่ก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผมทั้ง ผู้ติดตามคนเก่าและคนใหม่ด้วยนะครับผม ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ ช่วงนี้ก็ เล่นเกมนะครับเล่นเกม Valorant แล้วก็ทำโปรเจกต์ไปด้วยนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้ ทำพวก AQ นะครับผม ก็อยากจะกลับมาเล่นอยู่นะครับ แต่ว่า มัน ยังไม่ถึงเวลาครับผมยัง ทุ่มเทให้หมดไม่ได้ครับ ผมก็อยากกลับมาเล่นนะแต่ผมยังทุ่มเทให้สิ่งนี้หมดเลยไม่ได้ แต่ยังมีสิ่งที่เราต้องทำอยู่นะครับผม ก็ไว้ เคลียร์ทุกอย่างเสร็จแล้วผมก็ต้อง ฝึกงานอีกอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวรอดูว่าหลังจากฝึกงานเสร็จแล้วหลังจากที่ โปรเจกต์จะเสร็จหรือเปล่า จะได้ส่งไหมนะก็ไม่รู้เหมือนกันก็เดี๋ยวรอดู นะครับผมตอนนี้ก็กำลัง เครียดเรื่องโปรเจกต์นะ เกี่ยวกับการเขียนโค้ดนะครับผม สร้างเว็บสร้างโค้ดอ่ะโอเคเรียบร้อย เราส่ง quest ตรงนี้เลยนะครับผม ดีหน่อยนะไม่ต้องเดินไกลเนาะ โอ้ XP ได้เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย 17,000 เลยนะฮะก็แนะนำว่าใครที่เวลน้อยๆเนี่ยมาเก็บนี่โอเคเลยนะครับผมเดี๋ยวนะ แล้ว quest ล่ะอ้าว quest หาย อ๋อเราต้องเดินต่อไปนะครับลองเดินต่อไปดูก่อนนะ มี quest ไหมเนี่ยไม่มี โอเคมี quest ตรงนี้นะครับรับมานะครับ Freeze Flame นะครับ ไฟเย็นนะครับผม <laughs> ตีนะครับตี monster พวกนี้ไปนะครับก็ ไม่ยากนะครับ quest ก็บอก monster อยู่แล้วว่าตีตัวไหนบ้างนะครับโอ้ยเลือดผมน้อยนี่หว่า แนะนำใช้คลาสตีหมู่นะครับผม ตีไปนะครับ ใครที่อยากจะเก็บ อยากจะเป็นสายนูเกตนะครับก็เตรียมตัวไว้ได้เลยนะครับผมเตรียมตัวซื้อ เขาเรียกอะไรนะเตรียมตัวเก็บตังค์นะครับเติมเกมได้เลยนะครับใครเติมได้ก็เติมนะครับตอนช่วงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันยัง แถม AC ให้อยู่หรือเปล่านะครับผม แต่แน่นอนครับเดือนมกราคมครับวันเกิดนูเกตนะครับผมต้นเดือนเลยนะฮะวันเกิดนูเกต ก็ได้เติมแน่นอน แต่ <laughs> แอดก็จะได้เติมไหมก็ต้องรอดูตังก่อนนะ ช่วงนี้ยิ่งช็อตๆอยู่นะ ไม่ค่อยมีตังค์นะครับ เกตเทสพาสนะครับผม โอเคตีมอนเดี่ยวนะครับผมเราจะใช้เป็น ไวท์ไฮลอดดีไหมเนาะอ่ะมันใช้ไวท์ไฮลอดนานละนานละใช้เป็นยามิโนโรนินมาสักพักแล้วครับเรามาใช้ไวท์ไฮลอดบ้างดีกว่ามาตีให้หายคิดถึงหน่อยนะครับ 5,000 โอเคไม่น่าเกลียดโอ้ยเลือดเราเหลือน้อย ขี่ไม่ขึ้น โอ้ ขี่มา 9,000 โอเคอยู่ครับ ก็ยังแรงอยู่เหมือนเดิมมีเผา มี damage ติดขี้ ที่รุนแรงใช้ได้นะครับผม โดน nerf มาด้วยแหละจริงๆไวท์หลอดตีแรงกว่านี้นะครับผมถ้าใครที่มาทันช่วงแรกๆนะครับจะรู้ว่าไวท์หลอด ตีแรงกว่านี้นะครับตีเป็นหมื่นสองหมื่นได้เลยนะ ช่วงนี้ตี เหยียบหมื่นก็ถือว่าเป็นบุญตานะครับผม โดน nerf คัดโกงเกินนะฮะ บอสมันตายง่ายไปนะครับผม ก็เลยโดน nerf มา โอเคเรียบร้อยอ่ะ ส่ง quest นะครับ โอเคตะลุยต่อไปนะครับผม บอสตัวนี้นะครับจะใช้ เป็น เอเบลเนี่ยหรืออาเบลเนี่ย ก็จะสู้ยากหน่อยนะครับผม monster มันตีแรงนะลองดูว่าไบฮาร์ลอดโซโล่เนี่ยจะไหวไหม ลองดูกัน คือ monster มันตีแรงจริงฮะ ดีมันตีเราไม่โดนนะ มันตีเราไม่โดนก็โอเคอยู่ตีใส่100ไม่แรงมากอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ โอเคครับตีโซโล่ได้นะเนี่ยมันตีเราไม่โดนเลยอะ <laughs> เริ่มกันทำไมมันตีเราไม่โดน ก่อนอันนี้ผมเอาลองเอายามินะครับโหลด ยามิหรือรีเจนดิวแนนมั้งตีแล้วมันสู้ไม่ไหวนะครับ โดนตีกลับมา 6,000 นะตอนนั้นนะ <laughs> เลือดตอนนั้นผมไม่ได้ใส่คาร์ดไว้ให้หลอดเลือดแค่ 3,000 เงี้ยโดนตี 6,000 นี่ จบเลยนะฮะ แต่ทำไมใส่ไว้ให้หลอดแล้วมัน ได้เป็นพับบัฟของไว้ให้หลอดด้วยแหละนะครับ ทำให้อีกฝ่ายตีเรา ยากนะเนี่ยเราหลบได้ทั้งนั้นเลยตีเราไม่โดนทั้งนั้นเลยนะตีโดนก็อย่างมากก็700นะครับก็ถือว่า ธรรมดา เสียวๆไปดูซิได้ของอะไรมา เป็นผ้าคลุมนะครับผ้าคลุมหลัง เหมาะไหม ก็เอาเก็บไว้ก่อนแล้วกันถือว่าเก็บไว้ใส่ครบเซต <laughs> อ่ะ quest นี้ก็เสร็จแล้วส่ง quest ก่อนนะครับ ชุดนี้ก็เท่นะน่าสนน่ามาเก็บอยู่นะใส่คู่กับทรงผม Goku น่าจะ สุดยอดเลยนะครับผม นี่บอสตัวนี้นะครับที่เราต้องมาทำทรงผมนะครับ ตีจากบอสตัวนี้นั่นเองนะ โอเคตีเลยนะครับผม โอเคครับเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับเวลาตีบอสก็ต้องมาตีตัวนี้นะครับตีให้ drop นะครับเป็น drop เป็น drop เป็นทรงผมของ Goku นะครับตีไปเรื่อยๆนะครับตีอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองตีให้ดูสัก step หนึ่งนั่นสักตัวหนึ่งอ่ะ โอ้บอสตีแรงอยู่นะ มันแรงเพราะเรากด skill หนึ่งเลื่อนหายไปเนี่ย <laughs> บอสมันรู้สึกตีบอสตีแรงจัง11,000โอเค ได้เล่นอยู่ ตีไปสี่อ๋อ15,000โอเคอยู่ สวยอยู่ครับ damage ก็โอเคอยู่เลือดยืดได้ชัดเจน ประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่าผม drop มาของน่าจะเกือบครบแล้ว นี่เป็น shop นั่นนะครับผมทำ quest ครบแล้วนะฮะ ก็สามารถได้ดาบ อ๋อ ดาบที่เสียบหินเนี่ยเหรอ ดาบที่เสียบหินเสียบน้ำแข็งนะครับ ดาบนี้อ่ะลองกดซื้อมาใส่ให้ดูก่อนแล้วกันนะ ดูซิว่าหน้าตาเป็นไง AC ด้วยนะครับ เก็บไว้ก็ไม่เสียหายอะไรนะฮะ ก็เก็บ ซื้อมาใส่ก็ ดูสวยนะครับผม อ่ะ ต่อไป quest ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เดี๋ยวได้เป็น quest ฟาร์มมั้ง พวกนี้เป็นพวก quest ฟาร์มละ ฟาร์มของไว้ทำชุดนะครับผม ice token 1 ice token 2 ice token 3แล้วก็ ice token 4ป่ะ โอเค ของพวกนี้นะครับก็ฟาร์มของนะครับฟาร์มของไปได้อะไรนะครับ ก็ไป แลกของพวกนี้ได้นะครับผม แต่ของพวกนี้จะไม่ AC นะครับผมย้ำว่าไม่ AC นะ อย่างเช่นดาบอย่างเงี้ย ดาบ หอกเนี่ยชุดอย่างเงี้ย คือชุดเนี่ยต้องมีชุดนี้ก่อนนะครับผมถึงจะเป็นชุด ขั้น2ได้นี่เป็นขั้น2นะครับ ก็เท่นะ ขั้น2ผมมองว่าเท่นะ เสียดายที่มันไม่ใช่ AC นะครับ ถ้า AC ก็จะดูสวยหน่อย ตรงผมน้ำแข็งอย่างเงี้ย ผ้าคลุมหลังก็สวยนะครับ มีอย่างนี้ก็โอเคเลย โอ้โห ผ้าคลุมหลังอันนี้ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ ต้องมาแล้วปะ <laughs> คือต้องมีผ้าคลุมหลังอันเมื่อกี้ก่อนนะเห็นไหมผ้าคลุมหลังเมื่อกี้ปุ๊บแล้วก็มีใคร กานอสมีอันนี้ แล้วก็ผ้าคลุมหลังอันเมื่อกี้นะครับผม แล้วก็รวมไอโทเค็น3และ4ถึงจะเป็นแรกเป็นอันนี้ได้ น่าสนใจนะ แต่น่าใส่กับพวกผม Goku น่าจะเท่ โอเคสำหรับ ถุงส่วนมือนะครับ ไฟในมือไอเก้าครับ ไฟในมือไอเก้ามาจากไหนกดที่ shop นะครับผมไปที่ คูเบิลคอนนะครับผมกดไปปุ๊บก็จะมีส่วนของ นี่ครับ Perma Frost Flame นะครับผมอาจจะเป็นชิ้นตรงนี้นะ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นแบบมือเราอยู่ตรงจุดกลมๆข้างบนแล้วไฟลงไปข้างล่าง <laughs> ผมก็คิดว่าอย่างนั้น ที่ไหนได้แอนิเมชันมันผิดนะครับ ไฟต้องอยู่ข้างล่างแล้ว ตัวโคนไฟต้องอยู่ข้างล่างแล้วเปลวแล้วตรงปลายไฟต้องอยู่ข้างบนนะ ทำให้ผมสับสนไปเลย ผมก็ ต้องไปดูนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ก็พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผม ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่นะ แต่ว่าขอบคุณที่ติดตามนะครับผม ไว้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ